ผ้ากันเปื้อนก็บ่เอาออก
เอาออกให้หน่อย
ไงตำซายอยู่
เดี๋ยวก็ดับ
เตอร์ปิดเสียงดู
แค่นี้ได้ไหม แค่นี้ได้ไหม
ได้ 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 แหวนออกขึ้น มันเปลี่ยนปุ่มก่อนเนาะ เราจะมาปะยางมอเตอร์ไซค์กันนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องขันศรเข้าไปก่อนพี่น้องจ๋า จะมาดูนะคะว่ามันรั่วตรงไหน ก่อนที่จะรู้ว่ารั่วตรงไหนเราต้องเติมลมนะคะ เติมลม นี่ อย่างนี้นะ ทำไมเหมือนมันรั่วเลย เราต้องเอาไปจุ่มน้ำนะคะ จุ่มน้ำ จุ่มนะคะ จุ่มลงไปเลย รั่วตรงไหน เห็นแล้วนะคะ เจ๊ตุ๊กตาเห็นแล้วนะ เห็นไหม ท่านเห็นไหม นี่นะคะ ที่มันรั่วนะคะ เห็นไหม มันจะปุ๊บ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 ออกแบบนี้นะคะ แต่เราดูที่อื่นก่อนนะคะ มีอีกไหม หมุนให้รอบเส้นนะคะ เตอร์ ชอล์กมาดูเตอร์ ไปเบิ่งในกระเป๋าแม่วางไว้หน่อย นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เห็นไหม รั่วนะคะ รั่วนะจ๊ะ เมื่อเรารู้ว่ารั่วตรงนี้เราก็ต้องมาร์กไว้นะจ๊ะ เวลาเราปล่อยลมจะได้หาเจอ ทำเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ มันจะได้ตรงแผลที่รั่ว จุดศูนย์กลางก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ เจอแผลที่รั่วแล้วนะคะ เรามาร์กไว้แล้วนี่ เราจะมาปล่อยลมออกด้วยกัน เราจะไม่ขันออกนะคะ เราจะกดลงไปเฉยๆ ให้ลมมันออกหมดๆนะคะ บางคนบอกมีที่ขันสอนทำยังไงยางรั่วอยากปะเอง สามารถใช้ไม้หรือว่าอะไรกดลงไปก็ได้ ให้ลมมันหมดนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้บอสของเราขัดเหมือนเดิมนะจ๊ะ ใช้อะไรก็ได้ ใช้กระดาษทรายหรือว่าใบเลื่อยตัดเหล็กก็ได้ แต่เราใช้บอสนะจ๊ะ ใช้บอส มันบ่เข้าให้จังได๋ล่ะ นี่เราก็เจียนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทากาวนะคะ ทีนี้กาวอยู่ไหนนะ ตามหากาวกันเลยพี่น้อง ว่าเนาะ <laughs> คือไปใส่บัดนี้ นี่เอาเฮีย ของใหม่เลยเดี๋ยวนี้ ทากาวนะจ๊ะ ทากาว ใช้นิ้วก็ได้ถนัดดีนะคะ บางคนเขาก็มันร้อนนะคะ มันกัด ก็ใช้ไม้จิ้ม ไม่งั้นก็ใช้ไขควงนะคะ แต่เราถนัด ว่าง่ายๆคือมักง่ายพี่น้อง <laughs> เดินช่างมักง่ายที่ร้านนี้นะคะ กระจนวิ่นบ่ได้ในกาวปลายอย่างกันเลย ปิดให้แน่นนะคะ ไม่งั้นมันสิเหี่ย รอนะคะ รอให้กาวแห้งแล้วเราก็จะมาดูนะคะว่ามันเหยียบอะไรเนาะ เดี๋ยวนะจ๊ะ ทิ้งไว้ให้กาวแห้งก่อนวางไว้นะคะ อะไรที่ไม่ได้ใช้วางนะคะ เราจะมาดูว่ามันเหยียบอะไรมา มันก็สูงเท่าไหร่ ทาได้บ่ มันอยู่ตรงกลางนี่ ดูนะคะ ใช้มือนะคะ มือที่ไม่มีถุงมือ ค่อยๆลูบเบาๆ อย่าลูบแรงเด้อ มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ ลูบยางอยู่ตรงไหน มันอยู่ประมาณกึ่งกลางนะคะ มาเหยียบอะไรไม่รู้นะจ๊ะ ค่อยๆนะคะ อย่าทำแรงนะ ถ้าทำแรงมันจะตำมือเรานะคะ ถ้ามันเป็นลวดเป็นตะปูนะคะ จะหาเจอไหม ไม่ใช่เหยียบถอนไปแล้วบอก สรุปไม่มีนะคะ สงสัยลูกค้าเอาออกแล้ว เราลูบดูแล้วนะคะ มันไม่มีอะไรในกอไผ่
เดี๋ยวอยู่เมียไม่อยู่บ้านแล้วเดี๋ยวขี่รถไป
ฮะ
วัยรุ่นมาเนี่ยแต่งตัววัยรุ่น
อ๋อเขามีเมีย
ว่าหากันแต่งตัวสะอาดสะอาด
เอาก็เมียมีตังค์เนาะก็ธรรมดา เมียไม่ชอบสกปรกแม่
เออเมียพี่ ผมโยนแล้วค่อยสะอาด
นี่เราแปะกาวตรงนี้นะคะ
ชีวิตวันนี้ได้นะจะในละครนะ ชีวิตจริง เนี่ยโคนมันเกิด
มันมาใส่มาก๋วยเตี๋ยวป่ะ
โอ้ยเมื่อกี้รถกินอย่างก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นตลาดป่ะนะ วันจันทร์เนี่ยวันไหน
เออตลาดนัด
โอ้ย
หน้าสีบุญเรือง
เดี๋ยวมาธรรมดาแล้วตัวไหนนัดตลาดแล้วนะ นี่มันครับที่จะขาตั้ง
หืม
ขาตั้ง
ขาตั้งบอกมันนั้นสิล่มเลยนะ
เป้าไปยังละ
ลืม
ว่าเขาตั้งตัวเนี่ยมันเทียบเกินบอกกับญี่ปุ่นสมัยก่อน มันดีดได้เวลาเหยียบมันดีดขึ้นได้
บดีดของไต้หวันก็บดีด ล่ม
อันนี้มันดึกแล้วแล้วมันดีด
เอา เสร็จแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็จะเติมลมนะคะทีนี้ เช็คดูว่ารั่วไหม คราวนี้เราจะไม่ไปอ่างเงินล้านนะเราจะจุ่มในกระปุก คุของเรา เราเติมลมซื้อมาใหม่เลยนี่ นี่ใหญ่แล้ว จุ่มดูนะคะว่ารั่วอีกไหม ก็คือใหญ่เท่าไหร่ จุ่มทีละนิดนะคะ อันนี้ไม่รั่วนะคะ ไม่รั่ว ไม่รั่ว จุ่มไปรอบๆเส้น ถ้ารั่วมันก็จะเป็นฟองฟอดๆนะคะ ไม่รั่วนะคะ ที่เราปะเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย เราปะอยู่ไหนนะ อยู่นี่นะคะ เช็คดูแผลที่เราปะนะคะ สรุปแล้วว่าเราปะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่รั่วนะจ๊ะ เราก็มาปล่อยลมออกนะคะ ด้วยการกดลงเหมือนเดิม ขั้นตอนที่ใส่เพิ่มก่อน ใส่ไปใส่มากระเสีย
นี่ดิ
ไป
เดี๋ยวมันยังกอดี มันบ่ลื่น
อ๋อ มันเป็นบักเป็นบัง เฮ็ดเองหรือจั่งใด
เฮ็ดเองก็เนาะ เฮ็ดแล้วมันเกาะ มันจะบ่เมิน ต้องหินเจียบ เห็นไหม เป็นร่องๆ อย่ามีคม
มาเติมลมอันนี้ใส่บ่ดีปานใด